สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำธุรกิจการงานรุ่งเรือง การเงินดีสุดในรอบหลายปี แต่ระวังอุบัติเหตุจากที่สูง สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับไมค์เช่นเคยค่ะ และในตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการสรุปดวง วันนี้ถึงคิวของชาวราศีตุลกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ชาวราศีตุลจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ชาวราศีตุลช่วงนี้นะคะ ขอให้ตั้งใจเป็นพิเศษในทุกๆด้านเลย ถ้าจะทำงานก็ให้ยึดหลักนะคะ เลือกแล้วก็ตั้งใจทำอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ทำมันให้ดีไปเลย เพราะว่าในช่วงนี้ของชาวราศีตุลเนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่งการปลดปล่อยเคราะห์กรรมนะคะ เป็นช่วงของการเตรียมการแล้วก็การเตรียมตัวสำหรับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะ ถ้าจะขวนขวายศึกษาก็ถึงเวลาที่จะจริงจังแล้วนะคะส่วนการเงินมันขึ้นอยู่กับความจริงจังของงาน ว่าคุณเนี่ยจริงจังกับมันมากน้อยแค่ไหน ในวันที่ สิบหก พฤษภาคมเป็นต้นมานะคะ จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ย ถือซะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ขุดบ่อไว้รอเงินรอทองนะคะ คือถ้าคุณขยันมากเนี่ย ก็เปรียบเสมือนกับบ่อที่คุณลงมือขุดเอง ถ้าบ่อนั้นกว้างก็จะใส่น้ำได้เยอะ ประดุจเช่นบ่อเงินบ่อทองเลยค่ะ ย้อนกลับมาที่เรื่องงานนะคะ การงานเป็นช่วงที่ดีเป็นช่วงของการเริ่มต้นแล้วก็ริเริ่มอะไรใหม่ๆ แต่ก่อนที่จะลงมือทำเนี่ย ให้พยายามศึกษาหาข้อมูลให้รอบด้านนะคะ อย่าหุนหันพลันแล่นเลยนะ อันนี้ขอเตือนไว้ก่อน มีช่องทางการหารายได้ใหม่ๆ การเงินมาจากการงานหรือสิ่งที่ตัวเองถนัดแทบทั้งสิ้นเลยนะคะ ในช่วงนี้เนี่ย ถ้าเผื่อมีใครชักชวนให้มาลงทุนหรือว่าทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยที่เราไม่ถนัดแล้วก็เราไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยให้เก็บมาพิจารณาเสียก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตอบรับนะ ตามที่บอกไปค่ะว่าต้องศึกษารายละเอียดให้ดีๆก่อนนะ สำหรับความรักของชาวราศีตุลในช่วงนี้เนื้อหอมมากๆเลยนะคะ ใครที่เคยมีปฏิสัมพันธ์หรือเคยจีบใครสักคนเอาไว้เนี่ยจนคุณเนี่ยลืมไปแล้วนะคะ เขาคนนั้นมีเกณฑ์จะย้อนกลับมานะ ให้คุณได้ปิ๊งปังอีกครั้งหนึ่ง หรือเขาอาจจะมาจีบคุณก็ได้นะคะ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวเรามาฟังการขยายความกันนะคะ ชาวราศีตุลตามที่บอกนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ริเริ่มอะไรใหม่ๆ อาจจะเจอเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องร้ายได้นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวดีๆเนี่ย เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องที่ควรระวังของชาวราศีตุลในเดือนนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ เรื่องแรกที่ชาวราศีตุลควรระวังเลยนะคะ คือเรื่องของการทะเลาะ การขึ้นโรงขึ้นศาล หรือเหตุทะเลาะวิวาทอันเนื่องมาจากสภาวะหัวร้อนของคุณเองนะ คือในช่วงเอ่อเมษายนจนถึงพฤษภาคมเนี่ยหลายๆท่านก็คงจะรู้ดีนะคะว่าสภาพอากาศในประเทศไทยคือร้อนมากๆเลยนะ ดังนั้นชาวราศีตุลเนี่ยอย่าใจร้อนตามนะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีตุลมีเกณฑ์พบหรือว่าเผชิญกับเหตุการณ์ด้านอารมณ์ที่หลากหลายมากๆเลย เช่น อารมณ์ที่เกิดจากการขับขี่บนท้องถนนนะคะ อาจจะมีวิวาทะกับคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย ถึงขั้นทะเลาะวิวาทแล้วก็ลงไม้ลงมือได้เลยนะ ถ้าจะให้ตัดเหตุทั้งหมดออกไปในช่วงนี้ ชาวราศีตุลต้องวิเคราะห์แล้วก็รับคำแนะนำตามที่ไมค์กล่าวไว้นะคะ คือถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยก็ขอให้เลี่ยงเลย แล้วก็ขอให้ทำใจให้เย็นมากที่สุดนะคะ อย่าพยายามต่อความยาวสาวความยืดนะ ไม่เช่นนั้นแล้วจากเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลได้เลยนะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงที่อยากจะเตือนเลยนะคะสำหรับชาวราศีตุลก็คือเรื่องของสุขภาพ แต่ไม่ใช่สุขภาพของชาวราศีตุลนะ แต่เป็นเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยมีเกณฑ์เสียเงินเสียทองกับอาการเจ็บป่วยของคนในครอบครัวนะ ดังนั้นช่วงนี้พยายามสอบถามหรือว่าเช็คสุขภาพคนในครอบครัวนะคะว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกติดีหรือเปล่านะ ถ้ามีอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเนี่ยอันนี้ให้รีบรักษาเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะได้เสียเงินไปกับการรักษา หรือถ้าหนักสุดเนี่ยการรักษาอาจจะไม่ทันท่วงทีก็เป็นได้นะคะ อันนี้ขอเตือนไว้หน่อยนะคะ ฟังเรื่องที่ควรระวังกันไปแล้วนะคะ คราวนี้มาถึงเรื่องราวดีๆของชาวราศีตุลกันบ้างดีกว่าค่ะ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องงานจากที่ไมค์กล่าวไว้ข้างต้นนะคะ ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงแห่งการริเริ่มอะไรใหม่ๆ การที่จะปลูกพืชหรือว่าการที่จะปลูกต้นไม้เนี่ยก็ต้องถางวัชพืชออกก่อนถูกต้องไหมคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบหก เป็นต้นมาสำหรับใครที่ลงมือหรือว่าเริ่มศึกษาธุรกิจหรืองานที่กำลังจะทำแล้วเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ขอให้ศึกษาให้ละเอียดอย่างถ่องแท้ เอาให้ข้อมูลแบบแน่นๆไปเลยนะคะต้องบอกว่าชาวราศีตุลเรื่องงานเนี่ยเด่นในทุกๆด้านเลยนะคะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับความสามารถส่วนบุคคล อันนี้ต้องมาดูแล้วล่ะค่ะว่าใครถนัดอะไร ให้เน้นไปในสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดนะ โชคแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเข้าข้างแล้วนะคะ ย้ำนะคะว่าให้เน้นไปในทางที่ตัวเองถนัดมากที่สุดนะเช่นบางคนถนัดทำกับข้าว ในช่วงที่ผ่านมาเคยเปิดร้านอาหารอาจจะขายไม่ได้นะคะ แต่ในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะเอาสิ่งที่คุณถนัด เข้ามาใช้อีกครั้งหนึ่ง เปิดร้านรอบนี้ร้านของคุณมีโอกาสขายดีแบบเทน้ำเทท่าเลยนะคะ งานที่เกี่ยวกับการเจรจาใครที่มีทักษะในเรื่องของการพูดก็ขอให้พูดแต่สิ่งดีๆนะคะงานของคุณเนี่ยจะเด่นมากๆเลยการเจรจาหรือว่าโน้มน้าวปิดการขายหรือเจรจาเพื่อทำสัญญาใหญ่ๆนะคะอันนี้จะลุล่วงไปได้ด้วยดีนะแต่พยายามอย่ายกตนข่มท่านเอาความดีเข้าตัวเอาความชั่วให้คนอื่นนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองเราเนี่ยท่านจะหนีห่างจากเราได้นะ ยังอยู่ที่การงานนะคะสำหรับใครที่ตกงานยังไม่มีงานช่วงนี้ยื่นใบสมัครได้เลยนะคะมีโอกาสที่จะได้งานสูงมากๆเลยหรือใครที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะก็มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยนะคะแต่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของบริวารหรือลูกน้องได้นะคะเช่นบางคนเนี่ยทำงานมาสามปีแต่มีผลงานจนได้เลื่อนขั้นอาจจะทำให้ลูกน้องบางคนเนี่ยที่มีอายุงานมากกว่านะคะเกิดความอิจฉาริษยาหรือหาเรื่องใส่ร้ายเราได้นะคะหรือบริวารหรือลูกน้องคนนั้นเนี่ยอาจจะไม่เชื่อฟังหรือขัดคำสั่งเราก็เป็นได้ค่ะอันนี้ต้องระวังนะคะต้องทำใจไว้เลยนะ อีกช่องทางในการหาเงินของคุณนะคะคุณอาจจะได้รับการขายที่หรือว่าขายมรดกนะคะหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยเปิดโอกาสให้คุณแสดงความสามารถเพื่อทำเงินอันนี้ผลตอบแทนจะดีมากๆเลยนะคะ มาดูเรื่องของการเงินของชาวราศีตุลกันบ้างดีกว่าค่ะในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะจะอยู่ในช่วงอุดมสมบูรณ์ที่สุดในรอบ สิบ ปีเลยก็ว่าได้มีช่องทางในการหาเงินใหม่ๆหรือว่าสร้างรายได้ได้นะคะและหากใครที่ตั้งใจทำงานหรือว่าโฟกัสกับงานเนี่ยจะทำให้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองการเงินอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะไม่ขัดสนแน่นอนค่ะ ถึงแม้ในช่วงที่ผ่านมานะคะคุณจะหมดเงินไปกับการซ่อมบ้านหรือว่าซ่อมของรอบตัวที่มันพังนะและที่สำคัญหมดไปกับการเข้าสังคมเยอะมากๆทำให้การเงินของคุณเนี่ยกระจัดกระจายไม่อยู่นิ่งเลยนะคะแต่ตอนนี้การเงินของคุณเริ่มนิ่งแล้วคุณโฟกัสกับการทำงานแล้วก็เพิ่มช่องทางในการหาเงินมากขึ้นนะคะใครที่เป็นหนี้ก็จะเจอช่องทางในการสร้างรายได้ใหม่ๆแน่นอนเลยและมันทำให้การเงินของคุณเนี่ยไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสายและต่อเนื่องเลยนะคะมันอาจจะไม่เห็นผลอย่างชัดเจนหรือว่าอาจจะไม่ได้รับเป็นเงินก้อนใหญ่ๆนะแต่คุณจะรู้สึกสบายกายสบายใจมากขึ้นจากสภาวะการเงินที่หมุนเวียนเข้ามาอย่างไม่หยุดนะคะ แต่ว่าขอเตือนอย่างหนึ่งคือให้ระวังเรื่องของการหยิบยืมนะ ในช่วงนี้ชาวราศีตุลเนี่ยมีเกณฑ์เสียทรัพย์ไปกับคนใกล้ตัวนะคะ อาจจะมีคนใกล้ตัวเนี่ยเข้ามาหยิบยืมทรัพย์สินเงินทอง และแน่นอนค่ะว่าทรัพย์สินเงินทองที่ยืมไปนั้นมีเกณฑ์จะไม่ได้คืน หรือถ้าได้เนี่ยก็อาจจะใช้เวลานานนะคะในการได้คืนนะ ดังนั้นช่วงนี้งดให้ใครหยิบยืมก่อนนะคะ มาถึงเรื่องความรักของชาวราศีตุลกันบ้างดีกว่าค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยเจ็บช้ำหัวใจเกี่ยวกับความรักมากๆเลยจนไม่กล้าคาดหวังอะไรอีกแล้วนะคะ แต่ในช่วงนี้ชาวราศีตุลนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์แบบเป็นพิเศษเลยอ่ะผิดหูผิดตานะคะ ทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่ เรียกได้ว่ามีเสน่ห์เตะตาเพศตรงข้ามแบบสุดๆไปเลยนะ ก่อนหน้านี้จีบใครไว้ไม่สำเร็จจนปลงชีวิต อยู่ดีๆ คนที่คุณหมายตาหรือว่าคนที่คุณไปจีบไว้เนี่ย เขาจะกลับมาสานสัมพันธ์นะคะ มามี connection กับคุณ ทำให้คุณดีใจแบบงงๆ บางคนจีบไว้จนลืมผ่านมาหลายปีนะคะ คนที่คุณชื่นชอบเนี่ย ตอนนี้กลายเป็นว่าเขากลับมาจีบคุณเองซะอย่างนั้นนะคะ อันนี้ซึ่งเป็นเรื่องแปลกมากๆสำหรับคนที่โสดนะคะ สำหรับคนมีคู่ถึงแม้เสน่ห์จะแรงนะ แต่หากห้ามใจตัวเองไว้บ้างนะคะ เพราะว่าอาจทำให้บ้านแตกสาแหลกขาดไปเลย เพราะว่าเสน่ห์ของคุณควรเอาเสน่ห์นี้ไปใช้ในการ connection เรื่องงานจะมีประโยชน์มากกว่านะคะ จากที่ไมค์กล่าวไปข้างต้นอันนั้นคือสุขภาพของคนในครอบครัวนะคะ แต่รอบนี้คือสุขภาพของชาวราศีตุลโดยตรงเลย ในช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุตกจากที่สูง หรือว่าอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับกระดูกแตกหักได้นะ การขึ้นบันไดหรือว่าทางลาดชันเนี่ยอันนี้ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ แต่สุขภาพโดยรวมไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยนะ สุขภาพกายอาจจะไม่น่าเป็นห่วง แต่สุขภาพจิตอาจพอมีเรื่องให้เครียดอยู่บ้างนะคะ ส่วนใหญ่ก็มาจากเรื่องงานล้วนๆเลยค่ะ อาจจะมีผลกระทบที่คุณอาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นแหละค่ะ การจับกลุ่มนินทา หรือว่าการไปรับฟังเรื่องราวที่ไม่น่าอภิรมย์นะคะ อาจทำให้คุณเนี่ยป่วยด้านสุขภาพจิตเอาได้นะ วิธีแก้ก็พยายามอ่านบทความดีๆ ดูคลิปที่มันเบาสมองนะคะ การเดินทางไปเที่ยวในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ก็ช่วยได้นะคะ มาดูเรื่องของโชคลาภกันบ้างดีกว่าค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รัก เทวดาเอ็นดูมากๆเลยนะคะ สำหรับใครเนี่ยที่ไม่ค่อยเข้าวัด สวดมนต์ฟังธรรมให้เร่งเสียตอนนี้เลยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ประจบเทวดานะคะ งานขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งงานบวช หรืองานมงคลต่างๆเนี่ยเพียงแค่เข้าไปช่วยงานหรือว่าเข้าไปร่วมงานเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะตามคุณเข้ามาแล้วนะคะ ลองคิดดูนะว่าถ้าคุณตั้งใจไปทำบุญที่วัด สวดมนต์ทำบุญทำสมาธินะคะ ลองคิดดูว่าอานิสงส์จะส่งผลแรงขนาดไหน ซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันส่งผลต่อโชคลาภเงินทองแล้วก็การงานของคุณอีกด้วยนะคะ นับตั้งแต่นี้ไปอีกหนึ่งปี ถ้าชาวราศีตุลเร่งทำความดี ทำบุญทำทาน ถือศีลอยู่เป็นประจำ จะมีโชคใหญ่นะคะ ทั้งการงาน การเงิน เกิดปาฏิหาริย์อย่างแน่นอนเลยค่ะ ส่วนการทำบุญแล้วก็การเสริมดวงของชาวราศีตุลนะคะ ช่วงนี้ก็คือใกล้จะเข้าหน้าฝนแล้ว การถวายเครื่องอาบน้ำฝน เครื่องสังฆทานจะได้อานิสงส์อย่างแรงกล้า หรือถวายปัจจัย ทุนการศึกษาให้กับสามเณรที่บวชเรียน อันนี้จะได้กุศลมากเช่นกันนะคะ ตามที่ไมค์เคยกล่าวเอาไว้ในหลายๆ อี พี ว่าการทำบุญทำทานนั้น ถ้าจะได้บุญกุศลมากที่สุดเนี่ยต้องสุขทั้งผู้ให้ และผู้ได้รับเนี่ยก็ได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งของที่เรานำไปทำบุญอย่างแท้จริงนะคะ เพียงเท่านี้บุญกุศลจะนำทางให้ชาวราศีตุลที่อยู่ในช่วงเริ่มต้นพลิกชะตาให้รุ่งเรืองเนี่ยนับเป็นนิมิตหมายอันดีของชาวราศีตุลเลยนะคะ เพราะว่าดวงชะตาจะดีที่สุดในรอบ สิบ ปีเลยก็ว่าได้ค่ะ และนี่คือการสรุปดวงของชาวราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การรับฟังการสรุปดวงในครั้งนี้ พี่ๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Mind with Journey แล้วเจอกันใหม่ในการสรุปดวงของชาวราศีตุลประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ